สวัสดีครับ สาระดีๆสไตล์ครูธี พบกับเรื่องสั้นสาระดีๆในหัวข้อของ ความสุขกับชีวิตที่เลือกเดิน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ได้สร้างสรรค์สาระดีๆกันนะครับ เมื่อยังอยู่ในวัยคะนองเรามองว่า คนที่คิดไม่เหมือนเรานั้นผิด คนที่ใช้ชีวิตไม่สอดคล้องกับความเชื่อของเรานั้น ไม่ได้เรื่อง คนอื่นนั้นโง่ไปหมด มีแต่เราที่ฉลาดอยู่คนเดียว ใจเราแคบเหลือเกิน เที่ยวตัดสินผู้คนไปทั่ว เมื่อเติบโตขึ้น ไม่ใช่อายุแต่คือความคิด เราจะตัดสินผู้คนน้อยลง เราจะเข้าใจว่าชีวิตนั้น มีหลากหลายรูปแบบ ไม่มีใครดีกว่าใคร เราแค่แตกต่างกัน เป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และถึงแม้จะมีเป้าหมายเดียวกัน แต่หนทางไปสู่เป้าหมายนั้น ก็มีอยู่ล้านวิธี ใครกันจะบอกได้ว่าทางไหนดีกว่า เพื่อนๆเราบางคนสมัยเรียนประถม บางคนเป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมขึ้นไป เพื่อนบางคนเจอตอนเริ่มทำงานใหม่ๆก็มี แล้วก็แยกย้ายไปมีชีวิตของใครของมัน เพื่อนเราเหล่านี้ บางคนก็ได้เจอกันจริงๆ บางคนก็เจอกันทาง Facebook หรือ LINE บางคนก็เสียชีวิตไปแล้วก็มี บางคนก็ไม่เจอกันเป็นสิบสิบปี บางคนบ้านก็เคยอยู่ใกล้กัน หรือหอพักกันมา ชีวิตผ่านไปนานพอสมควร ขออัปเดตชีวิตเพื่อนๆก็แล้วกัน คนหนึ่งทำงานประจำที่เดียวตั้งแต่เรียนจบ อีกคนหนึ่งแทบไม่เคยทำงานประจำเลย คนหนึ่งลูกน้องเป็นร้อยๆอยู่บริษัท คนหนึ่งใช้ชีวิตเรียบง่ายพอเพียง slow life คนหนึ่งทำงานเพื่อสังคมเพื่อคนอื่น อีกคนหนึ่งตั้งบริษัทของตัวเอง ลูกน้องแทบไม่มี ทำงานเองเกือบทุกอย่าง คนหนึ่งทำกำไรจากพอร์ตหุ้นเดือนละเป็นล้าน อีกคนลงทุนง่ายๆไปช้าๆในกองทุนรวม คนหนึ่งทำงานหนักทั้งวัน ตำแหน่งใหญ่โต คนหนึ่งกำลังโมโหโทโสกับลูกน้องอยู่ อีกคนทำงานสบายๆ ขอแค่มีเวลาออกกำลังกาย คนหนึ่งชอบชีวิตกลางแจ้ง ขี่จักรยานไปทุกที่ อีกคนหนึ่งชอบความหรูหราขับรถไม่ต่ำกว่าเบนซ์ ยังมีเพื่อนคนหนึ่งออกธุดงค์กลางป่า เพื่อค้นหาสัจธรรมของชีวิต วันนี้เราต่างมีชีวิตที่ไม่เหมือนกันเลย แต่กลับลงตัวในแบบของเราเอง ไม่มีใครมีชีวิตดีกว่าใครกัน เราแค่มีชีวิตที่ดีแตกต่างกันไป ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราอาจจะถกเถียงกันว่า เฮ้ย ทำไมไม่ทำแบบนั้น ไม่ทำแบบนี้ เฮ้ย ใช้ชีวิตแบบนั้นสิ แบบนี้สิ ทำงานแบบนี้สิ ดีกว่าตั้งเยอะเลย แต่เรากลับพบว่าใจเรากว้างมากขึ้น เราเข้าใจว่าแต่ละคนมีที่ทางของตัวเอง แต่ละคนมีรูปแบบชีวิตในแบบของตัวเอง จะทำงานอะไรก็ได้ จะใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ ขอแค่ให้ชีวิตรู้สึกว่ามีความสุขก็พอแล้ว ถ้าพูดแบบภาษาง่ายๆก็คือ เอาที่สบายใจ เมื่อนั่งอัปเดตชีวิตเราพบว่าการตัดสินผู้อื่นทำให้เราเป็นทุกข์ ทั้งตัวเราและผู้อื่น ที่หลายๆคนทะเลาะกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะในโลกออนไลน์หรือโลกจริง เพราะไปตัดสินคนอื่นผิดที่คิดไม่เหมือนฉัน ทำไม่เหมือนฉัน เป็นไม่เหมือนฉัน แต่ถ้าเราจะลองผลักผนังหัวใจออกไปให้กว้างๆขึ้น แล้วทำความเข้าใจว่าเราไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล เราไม่ใช่ผู้คุมกฎที่จะบอกได้ว่าแบบนั้นถูกนะ แบบนี้มันผิดนะ หนทางชีวิตคนเรานั้นมีมากมายเกินกว่าจะต้องเลือกว่าทางไหนใช่ ทางไหนไม่ใช่ ขอให้มีความสุขบนเส้นทางของตัวเอง โดยไม่ต้องไปตัดสินใจใคร ไม่ต้องฟังคำใครมาตัดสินเรา เท่านี้ชีวิตก็ดีมากๆแล้ว อ่านแล้วชอบ เลยนำมาเล่าให้ฟังกัน ขอให้เรามีความสุขกับหนทางชีวิต ที่เราได้เลือกเดิน ได้เลือกทำในวันนี้ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน สาระดีๆ สไตล์ครูธี ขอขอบคุณเพื่อนทางไลน์ที่ส่งมานะครับ ในหัวข้อของความสุขกับชีวิตที่เลือกเดิน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ที่ได้สร้างสรรค์สาระดีๆกันต่อไปอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ